ทำสายคล้องแมสไว้ขายใน Shopee กันดีกว่าค่ะ วันนี้นะคะเมย์ก็มาศึกษาสักพักหนึ่งเนาะรู้สึกว่าเราอยากจะมีรายได้จากการที่เราทำสร้อยทิ้งไว้อะไรเงี้ยก็เลยไปศึกษาค่ะว่าอ๋อจริงๆใน Shopee ค่ะเขาขายสายคล้องแมสกันดีมากๆเลยเนาะแต่ว่าในตลาดใน Shopee เนี่ยค่ะการทำสายคล้องแมสของเขาก็ยังเป็น สายคล้องแมสสีธรรมดาธรรมดาอะไรอย่างเงี้ยเมย์ก็เลยเพิ่มกิมมิคของงานของเราให้มีความสวยงามนะคะ ด้วยการจับสีค่ะให้สวยขึ้นเนาะสวยกว่าที่อยู่ในท้องตลาดนะคะ วันนี้ธีมสีของเมย์ที่ใช้นะคะ จะเป็นสี Macaron นะคะ วันนี้เราก็ได้แยกสีลูกปัดไว้แล้วนะคะ อันนี้ได้มาจากลูกปัดกล่องสุ่มยังครั้งที่แล้วยังไม่หมดนะคะ อุปกรณ์ที่ใช้ในวันนี้ก็จะมีสายคล้องแมสมีเอ็นร้อยลูกปัดแบบไม่ยืดนะคะ แล้วก็ตะขอแล้วก็ stopper นะคะ แล้วก็อีกอันนึงนะคะก็จะเป็นเข็มร้อยลูกปัดค่ะ วันนี้วิธีการร้อยของเมย์นะด้วยความที่ <coughs> เราจะเอาไปขายใน Shopee เนี่ยเราก็ไม่ได้ขายแบบราคาแพงมากเนาะเราก็เลยจะใช้เทคนิคแบบรวดเร็วค่ะทำยังไงก็ได้ให้เราคุ้มนะคะ เพราะว่างานฝีมือเนี่ยส่วนใหญ่ค่ะ ที่แพงเนี่ยก็จะเกิดจากระยะเวลาที่ทำก็นานขึ้นนะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้เราใช้เวลาน้อยก็และต้นทุนไม่แพงเท่าไหร่นะคะ วิธีการก็คือเมย์จะเอาเข็มค่ะ เหมือนแบบมาสวนสวนสวนเข้าไปในลูกปัดเลยง่ายไหมลูกค้าแค่นี้เอง เดี๋ยวน้องลูกปัดเนี่ยเขาจะเข้าไปอยู่ในเข็มของเราเองนะคะ แล้วก็ดันเข้าไปในลวดเลยค่ะ ง่ายไหมคะ แค่นี้เองก็จะได้สายคล้องแมสสี Macaron สุดน่ารักนะคะ เราเริ่มต้นค่ะ จากการที่เราจะเลือกลูกปัดค่ะ แล้วก็มาเลือกสีที่เราชอบนะคะ แล้วก็เอาใส่ลงไปง่ายสุดๆนะคะ <coughs> เสร็จแล้วนะคะ ก็ใช้เข็มร้อยลูกปัดนะคะ ตัวเข็มร้อยลูกปัดแบบรุ่นนี้นะคะ ที่ร้านลูกปัดมีขายนะลูกค้าค่ะ ถูกแล้วก็ใช้งานได้ดีมากๆนะคะ เพราะว่าเข็มร้อยลูกปัดเนี่ยของที่ร้านลูกปัดเนี่ยจะไม่เหมือนกับเข็มร้อยลูกปัด เข็มเย็บผ้านะ เพราะว่าตัวรูของน้องเนี่ยจะใหญ่พอที่จะใส่เอ็นเข้าไปเกือบทุกรุ่นเลยนะคะ เพราะว่าปัญหาของการร้อยลูกปัดลงไปเนี่ยคือเอ็นค่ะ เรื่องของเอ็นเนี่ยมันจะแบบใหญ่ใหญ่เล็กแล้วก็จะเอาใส่ลงไปในเข็มไม่ได้นะคะ แล้วถ้าเกิดว่าตูดของเข็มเนี่ยใหญ่เกินไปเนี่ยก็จะใส่ลงไปในลูกปัดไม่ได้อีกนะนี่คือปัญหาใหญ่เลยนะคะ เราง่ายๆเลยค่ะลูกค้าแค่เอาแบบเหมือนเอาส่วนเข้าไปนะคะ จริงๆ ถ้าใครมีเครื่องร้อยลูกปัดนะ สามารถใช้เครื่องร้อยลูกปัดเลยก็จะเร็วกว่านะคะ แต่ว่าเมย์ยังไม่ได้เข้าไปเอาเครื่องร้อยลูกปัดที่ร้านเลย ก็เลยใช้วิธีการนี้ไปก่อนนะคะ เพราะว่าวิธีการนี้ก็เป็นอีกวิธีหนึ่งที่ง่ายแล้วก็รวดเร็วมากๆนะคะ ส่วนสีนะคะ สี Macaron ที่ใช้วันนี้นะคะ ก็จะประกอบด้วยนะคะ สีเหลือง สีม่วง สีฟ้า สีชมพู แล้วก็สีเขียวอ่อนนะคะ ถามว่าสี Macaron ของเมย์เนี่ยมาจากไหนเอ่ย ก็มาจาก Pinterest ค่ะลูกค้า คือใน Pinterest เนี่ยเรา search หาคำว่า color palette ไว้นะคะ แล้วก็เราสามารถเอาสีลูกปัดที่เรามีค่ะ มาเลือกสีที่เราเอามาจับเป็นสีที่เราชอบได้เลยนะคะ ก็ง่ายเหมือนกันนะคะ เป็นไอเดียเนาะสำหรับคนที่จับสีไม่เป็นหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ ส่วนใหญ่นักออกแบบเขาก็จะใช้วิธีการทำงานแบบนี้เหมือนกันนะคะ เพราะว่าการที่เราออกแบบค่ะเทคนิคการออกแบบแบบสวยๆงามนะคะ ไม่ให้เรางานของเราเนี่ยซ้ำกับคนอื่นนะคะ ก็คือหนึ่งเลยค่ะ เราจะต้องรู้จักปรับเปลี่ยนนะคะ ปรับเปลี่ยนของธรรมดาที่มีอยู่ค่ะ ให้เปลี่ยนแปลงให้มันดีขึ้นเมื่อกี้เมย์ก็เปลี่ยนเข็มไปรอบนึงนะคะ เพราะว่าเข็มอันแรกเนี่ยรู้สึกว่าน้องจะอ่อนไปหน่อยนึง เวลาการร้อยลูกปัดลงไปเนี่ย ก็จะร้อยแบบเข้าไปไม่ง่ายอะไรเงี้ย ก็เลยเปลี่ยนเป็นเข็มแบบหนาขึ้นนะคะ ก็ใช้วิธีการเหมือนเดิมเลยค่ะ แล้วก็ร้อยลงไปนะคะ เสร็จแล้วนะคะ ก็ใช้ลูกปัดค่ะ สวนลงไปในถ้วยนะคะ เราจะหาถ้วยแบบใบใหญ่ๆมาใบหนึ่งนะคะ เพื่อให้เราแบบสามารถเอามือลงไปได้นะคะ แล้วก็เอียงๆค่ะ ให้ลูกปัดค่ะ เขาอยู่ในตำแหน่งที่เท่ากันนะคะ แค่นี้เองเราบางทีเราอาจจะแบบนั่งทำไปดูซีรีส์ไปด้วยได้ไม่ต้องซีเรียสนะคะ ส่วนลูกปัดที่เมย์ใช้ในวันนี้นะคะ ก็จะเป็นลูกปัดจีนค่ะ ไซส์ S นะคะ ก็คือ 2 มิลนะคะ เป็นไซส์เล็กสุดนะคะที่มีเลยนะคะ ก็ ง่ายๆเลยค่ะ ของเมย์นะคะ วันนี้อุปกรณ์ทั้งหมดที่เมย์ใช้นะคะ เมย์ก็เอามาจากกล่องสุ่ม 1,000 อันนี้เป็นกล่องสุ่มอุปกรณ์นะคะ ชุด 300 บาทนะคะ แล้วก็กล่องสุ่มกล่องสุ่ม 1,000 บาท ยังใช้ไม่หมดเลยนะ ของเต็มไปหมดเลยนะคะ แล้วก็วันนี้นะคะ ถามว่าเมย์เนี่ย ทำไมถึงอยากเอาของไปขายใน Shopee นะคะ มันเกิดเหตุค่ะจากการที่เมย์เนี่ยรู้สึกว่าของที่เมย์ทำเนี่ยเครื่องประดับที่เมย์ทำเนี่ยมันมีแล้วมันไม่มีที่ขาย เพราะว่าด้วยความที่มันเป็นโควิดอะเนาะสมัยก่อนเนี่ยเมย์อาจจะทำของเสร็จแล้วเมย์ก็จะเอาไปขายพวกแบบตลาดนัดถนนคนเดินอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าพอมีโควิดเนาะถนนคนเดินที่เชียงใหม่เนี่ยปิดกันไปเกือบหมดเลยนะคะ เมย์ก็เลยใช้วิธีการค่ะ เราลองมาโพสต์ขายใน Shopee ดูดีไหมอะไรเงี้ยเพราะว่าตอนนี้ร้านลูกปัดเองก็เอาอุปกรณ์ไปขายใน Shopee อยู่แล้วเนาะเพราะว่าตอนนี้เมย์อยู่บ้านเนี่ยเมย์ก็ช้อปปิ้งใน Shopee กันแบบสะบั้นหันแหลกเลยมันเมามันมากนะคะ ก็เลยเริ่มเป็นจุดเริ่มต้นจากตรงนั้นนะคะ แล้วก็ลอง search ดูค่ะปรากฏว่าจริงๆแล้วเนี่ยใน Shopee เนี่ยเขาขายอุปกรณ์ที่เขาขายแบบเครื่องประดับลูกปัดอะที่ขายดีมากๆก็คือสายคล้องแมสนะคะ เพราะว่าสายคล้องแมสเนี่ยน้องเป็น item ที่จำเป็นเนาะในช่วงนี้เนาะแต่ว่าส่วนใหญ่ที่เขาทำกันอะก็จะเป็นแบบสายคล้องแมสแบบธรรมดาธรรมดาค่ะ คือไม่ได้มีการจับสีที่สวยงามมากมายอะไรเงี้ยเมย์ก็เลยลองคิดดูว่าเราลองทำสายคล้องแมสดูไหมอะไรเงี้ยแต่ว่าสายคล้องแมสเองราคาที่ขายในท้องตลาดใน Shopee เองก็ไม่ได้แพงมากนะลูกค้าต้องยอมรับตรงนี้ว่าด้วยความที่งานมันทำได้ง่ายเนาะก็มีคนเอามาขายกันแบบ เยอะแยะค่ะ ก็ไม่ได้ราคาไม่ได้ราคาแพง เพราะฉะนั้นเราก็เลยต้องหาแบบโน้ตฮาวหรือวิธีการที่ง่ายขึ้นนะคะ เราจะได้แบบประหยัดเวลาในการทำนะคะ ส่วนอุปกรณ์ที่ทำนะคะและวิธีการทำก็ง่ายๆเลยค่ะ เริ่มต้นนะคะจากการที่เราตัด เอ็นร้อยลูกปัดแบบไม่ยืดค่ะ ให้ได้ขนาดตามความยาวที่ต้องการนะคะ เสร็จแล้วค่ะก็ร้อย stopper ลงไปก่อน1ฝั่งนะคะ แล้วก็ร้อยห่วงลงไปค่ะ เสร็จแล้วก็ใส่ตะขอก้ามปูลงไปนะคะ แล้วเราก็เริ่มร้อยตัวลูกปัดลงไปได้เลยค่ะ ไม่ยากนะง่ายสุดๆเลยนะคะ อันเนี้ยเมื่อวานเมย์นั่งทำประมาณ 10 นาทีเมย์ได้ไป 3 เส้นแล้วนะลูกค้า หรือว่าถ้าใครรู้สึกว่าถ้วยมันเล็กไปก็ขยับขยายถ้วยได้ หรือว่าจะเอาเป็นแบบเหมือนลูกปัดมันเล็กลงอะไรเงี้ย ก็เอาลูกปัดอะค่ะมาวางบนมือแล้วก็ร้อยๆลงไปได้ แต่ว่าวิธีการเนี้ยก็จะทำให้เรารู้สึกว่ามันปวดมืออะไรเงี้ยนะคะ ส่วนคลิปที่เมย์ทำนะคะ มีลูกค้ามาคอมเมนต์ใต้ YouTube แบบเยอะมากเลยนะคะสำหรับขอบคุณไอเดียอะไรเงี้ยก็ขอบคุณลูกค้าด้วยนะคะ ที่ติดตามชมกันตลอดเลยนะคะ แล้วก็มีคนหลายๆคนค่ะมาคอมเมนต์ว่าอยากให้สอนทำอย่างอื่นบ้างอะไรเงี้ยก็คอมเมนต์ได้เลยนะคะ เมย์ก็กำลังเตรียมผลงานค่ะที่จะเปิดออกมานะคะ จะมีผลงานอีกเยอะแยะเลยค่ะที่จะทำนะคะ แล้วก็ช่วงนี้นะคะที่ไม่ได้อัปเดตคลิปนะคะ ไม่มีอะไรเลยค่ะ เพราะว่ากำลังปรับปรุงเว็บไซต์ลูกปัด .com นะคะ ให้แบบง่ายขึ้นเนาะให้แบบหารูปหาคลิปอะไรง่ายขึ้นนะคะ เพราะว่าใน YouTube ของร้านลูกปัดเนี่ยเรามีคลิปเยอะมากๆเลยนะคะ เมย์ก็เลยพยายามเอาคลิปค่ะ ไปลงในเว็บของ www.lookpad.com นะ เพื่อให้ลูกค้าสามารถหาไอเดียแล้วก็เข้าใจอุปกรณ์เยอะขึ้นมากๆในนั้นนะคะก็เลยช่วงนี้ก็เลยแบบอัปเดตคลิปน้อยไปหน่อยอะไรเงี้ยนะคะ ก็ไม่ต้องตกใจอะไรนะคะ ส่วนซีรีส์ชุดสายคล้องแมสนะคะ มีอีกเยอะเลยนะคะที่จะออกตามมานะคะ ลูกค้าก็อย่าลืมกดติดตามไว้ด้วยนะคะ ส่วนใครนะคะที่อยากสั่งซื้ออุปกรณ์แบบนี้นะคะ สามารถสั่งซื้อในเว็บไซต์ www.lookpad.com นะคะ หรือใน Shopee นะคะของเราก็ชื่อเลยว่าร้านลูกปัดกาดหลวงนะคะ มีบริการเก็บปลายทางให้แล้วเรียบร้อยนะคะ แล้วก็ใครที่มีปัญหาเนาะอยากรู้ว่าทำแบบไหนอะไรยังไงติดตรงไหนอะไรเงี้ยก็สามารถคอมเมนต์ใต้ YouTube ได้เลยนะคะ เมย์จะตอบเองค่ะทุกคลิปเลยนะคะ แต่ว่าคลิปไหนที่ไม่สามารถจะตอบเป็นคอมเมนต์ได้ก็จะมาทำคลิปตอบนะคะ แล้วก็เรามี TikTok ด้วยนะคะ ลูกค้าขาชื่อร้านลูกปัดกาดหลวงเลยนะคะ สามารถเข้าไปดูใน TikTok ได้นะ แบบมีเกือบทุกช่องทางเลยนะคะ ส่วนร้านลูกปัดแฟนเพจเนี่ยเราจะมีโปรโมชั่นแล้วก็ไลฟ์สดค่ะจัดของสวยๆให้เห็นอุปกรณ์แบบสดๆเหมือนมาซื้อที่ร้านนะคะ ในทุกๆวันเลยนะคะ ช่วงนี้ก็ น้องที่ร้านทำคลิปไลฟ์สดน่าสนใจกันทุกวันเลยนะคะ ลูกค้าอยากให้เราทำไลฟ์สดดูอุปกรณ์อันไหนก็สามารถคอมเมนต์ใต้ไลฟ์สดได้เลยนะคะ หรือว่าสั่งซื้อได้นะคะตอนนี้เราก็ร้อยนะคะ ได้ความยาวที่ต้องการแล้วนะคะ เราจะมาปิดสายคล้องแมสนะคะ ด้วยอุปกรณ์ดังนี้นะคะ ก็คือ 1 เลยค่ะเป็น stopper ค่ะ แล้วก็ stopper ห่วงตะขอก้ามปูแล้วก็ห่วงนะคะ ใส่ stopper ลงไปนะคะ เสร็จแล้วก็ใส่ห่วงลงไปค่ะ แล้วก็ร้อย เอ็นนะคะ ย้อนกลับไปที่ stopper ค่ะ แล้วอันนี้เราจะสอดเก็บกลับไปที่ตัวลูกปัดด้วยนะ เพราะว่าเราจะไม่ได้จบที่ stopper อย่างเดียวนะคะ แล้วก็สอดเอ็นย้อนกลับไปเยอะหน่อยนะคะ ประมาณสัก1นิ้วนะคะ เสร็จแล้วก็ดึงค่ะ ดึงตัวเอ็นค่ะ ให้เหลือจากห่วงประมาณ1มิลนะคะ 1มิลไม่ใช่1เซนนะคะ จะไม่ติดเลยนะ เพราะว่าเดี๋ยวตัวของสายคล้องแมสเองจะแข็งเกินไปนะคะ แล้วก็บีบค่ะ ใช้คีมนะคะ บีบ stopper ให้แน่นค่ะ แล้วก็พับบีบปิดตัวห่วงเลยนะคะ เอาอ้าห่วงแล้วก็ใส่ตัว อ้าห่วงแล้วก็ใส่ตัวก้ามปูลงไปนะคะ เสร็จแล้วก็ร้อยเก็บสายคล้องแมสให้อยู่ในตำแหน่งที่ถูกต้องนะคะ แล้วก็เอากรรไกรตัดเลยค่ะ อีกฝั่งหนึ่งนะคะ ก็เหมือนกันเนาะ เมื่อกี้ตอนเราร้อยเราไม่ได้เก็บสายเอ็นไว้นะคะ เราก็มาร้อยเก็บสายเอ็นไว้ด้วยนะคะ ส่วนใครนะคะที่ชอบคลิปแบบนี้นะคะ อย่าลืมกดแชร์ไว้ด้วยนะคะ เพราะว่าตอนนี้เนี่ยทั้ง YouTube เองทั้ง Facebook เองเนี่ย มันมีข้อมูลเยอะมากๆเลย แล้วก็คลิปเนี่ยจะชอบหายนะคะ อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ไว้ให้ด้วยนะคะ ตอนนี้เราเดินทางกันมาถึง 12,000 10,000 เกือบ 3,000 แล้วนะ Subscribe แล้วนะคะ อยากให้ทุกๆคนนะคะ ช่วยกดติดตามให้เป็นกำลังใจให้กับเมย์ด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปค่ะ กับเมย์เมซินีที่กันทาค่ะ สวัสดีค่ะ